เปิดเรื่องย่อละครใหม่ ภณจีน่า พีเรียดรสคุ้นลิ้นแววปังมาแต่ไกล ช่อง 3 เปิดโผละครเรื่องใหม่แนวพีเรียดกระโปรงสุ่มของถนัด จับสองดาวรุ่ง พล ณวัฒน์ ประกบคู่ จีน่า ญีนา เป็นครั้งแรก โดยผู้จัดคิง สมจริง โดยผลงานเรื่องนี้มีชื่อว่า ธาตรี บทประพันธ์โดยดวงดาว เล่าเรื่องราวของนายธาตรี ธาตรีพันธ์ ต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลายด้วยน้ำมือของตนเอง สิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมา เขาเป็นคนล้างผลาญจนหมดไม่มีเหลือจากผู้มั่งมีกลายเป็นคนเหลือแค่ตัว แม้กระทั่งบ้านก็ต้องขายให้คนอื่น เมื่อไม่มีที่ซุกหัวนอน เขาจึงไปพึ่งพิงคนที่รู้จัก ตัดสัมพันธ์ใครต่อใคร แม้แต่สาวคนสนิท เพราะไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวกับคนล้มละลาย เขาโดนสารรถไฟ หากเผอิญได้พบเพื่อนเก่าที่มีนามว่าธาตรีเหมือนกัน เพื่อนผู้นี้เป็นคนยากจน แต่เหมือนบุญล้นทับ เพื่อนของเขากลายเป็นทายาทของเศรษฐีนายหนึ่งและกำลังจะไปรับมรดก ชีวิตคนหนึ่งจากสูงลงต่ำ หากชีวิตอีกคนขึ้นจากต่ำไปสูง เขายินดีกับเพื่อนชายผู้นั้น แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถไฟถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด เขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ส่วนเพื่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และต้องนอนพักรักษาตัว เขาได้รับคำร้องจากเพื่อนๆ ไหนๆก็ชื่อเหมือนกันแล้ว เพื่อนขอให้เขาไปแสดงตัวว่าเป็นนายธาตรี วรภัทร เพื่อให้ไปรับมรดกได้ทันเวลา เขาเห็นใจเพื่อน เพราะชีวิตที่จะกลายเป็นคนมั่งมีในพริบตา ไม่ใช่จะมีโอกาสขึ้นง่ายๆ เขาจึงขอเป็นคนคว้าโอกาสนั้นแทนเพื่อน สวมรอยเป็นทายาทจอมปลอม จนกว่าเพื่อนของเขาหรือทายาทตัวจริงจะไปแสดงตัว ติดตามธาตรีได้เร็วๆนี้ทางช่อง 3HD